สำหรับท่านใดที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้นะคะ นี่เป็นพลังงานของไพ่ที่อยากส่งสารนี้ถึงคุณนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานและเลือกไพ่ในใจ1ใบนะคะ พี่หมอจะเปิดให้2ใบมาดูพลังงานของไพ่ดวงของคุณในวันนี้นะ วันนี้ที่เห็นคลิปนี้ไพ่อยากบอกอะไรกับคุณนะคะ มาเปิดไพ่ใบแรกกันเลยค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปนี้นะคะแทนแน่ๆไพ่ใบแรกว้าววันนี้ความรัก Lover คุณได้รับข่าวดีแน่นอนเกี่ยวเรื่องความรักวันนี้พูดคุยหรือรอคอยอะไรเกี่ยวเรื่องความรักอยู่บอกเลยมีเรื่องเซอร์ไพรส์มีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องความรักเข้ามาสำหรับคุณใครทะเลาะกับแฟนได้ง้อกันนะคะค่ะมาดูใบที่2เลยค่ะวันนี้เป็นยังไงบ้างว้าว Three of the Cup วันนี้มีข่าวดีเรื่องการงานรอคอยเงินได้เงินนะคะตกลงเจรจาหรือพูดคุยวางแผนอะไรวันนี้สำเร็จจะได้ทำในสิ่งที่คุณอยากทำวันนี้อาจจะได้เจอกัลยาณมิตรนะคะเพื่อนเก่าๆคนที่ดีต่อใจสำหรับคุณรู้สึกเจอและดีรู้สึกเจอและยิ้มได้วันนี้คุณจะได้เจอคนที่คุณอยากเจอค่ะไพ่3ถ้วยนะคะการงานดีลงานนี้สำเร็จเลยนะคะสำหรับใครผ่านไปแล้วเลือกไพ่ทั้ง2ใบนี้แล้วรู้สึกชอบพลังงานนี้นะคะพิมพ์ว่ารับพลังงานนี้ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกดติดตามนะคะและเดี๋ยวเจอกับพี่หมอใหม่ในคลิปหน้าขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขสมหวังดังใจปรารถนาในทุกเรื่องตลอดทั้งวันนะคะบ๊ายบายรักทุกคนค่ะ